สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Hello everyone วันนี้มากินส้มตำอีกแล้วนะคะ ได้เวลากินส้มตำแล้ว มี ผัดอันนี้ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ใส่ต้นหอม แล้วก็มี ลูกชิ้นปลาทอดนะคะ ลูกชิ้นปลาทอด แล้วก็มีอันนี้ลูกชิ้นหมูทอดนะคะ วันนี้มีผักอย่างเดียวค่ะ ผักเรดิสนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ วันนี้ไม่มีขนมจีนนะคะ เอ่อเอาช้อนมาเผื่อ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ เป็นยังไงเนาะคนทางบ้านได้เล่นสงกรานต์กันไหมเนาะ ได้ข่าวว่าเขาห้ามเล่นสงกรานต์ไม่แน่ใจว่าบางบางที่เล่นหรือเปล่านะคะ แถวอ่า อ่าต่างจังหวัดอ่ะ แถวบ้านตัวเองนะคะ บางคนก็แอบเล่น แต่ ไม่รู้ว่า โดน โดนว่าโดนอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่แถวกรุงเทพน่าจะ เขาไม่ให้เล่นมั้ง น่าจะใช่นะคะเห็น พี่สาวเขาพูดให้ฟังว่าที่เมืองไทยเขาไม่ให้เล่นกันเนาะ ผัดหมี่ไว้นานกันไป จนแข็งแล้ว ผัดหมี่แข็งเป็นก้อน แต่ก็อร่อยนะกินเหมือนบ้านนอกเราตอนที่สมัยเด็กๆนะคะ ก็คือว่า ไปเที่ยวงานงานวัดน้องงานเขาเรียกอะไร ที่มีหนังขายยาหนังอะไรตอนสมัยแต่ก่อนเด็กๆอ่ะสนุกดีมีลูกชิ้นลูกชิ้นทอด ส้มตำ อือหือ อร่อยเลยอะ ก็เลยคิดถึง สมัยแต่ก่อนก็เลยเอามาผัดกิน ส้มตำแต่ก่อนน่าจะถุง สมัยแต่ก่อนน่าจะถุงละบาทหรือเปล่าถุงละบาทหรือสองบาทนี่แหละ สมัยตอนเด็กๆนะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาไปปิ้งเอาไปย่าง เลยว่าอืม เอาไปทอดดีกว่าง่ายดี จะได้ไม่ต้องติดไฟติดเตา อืม ไม่ได้ทำน้ำจิ้ม พอดีรีบค่ะก็เลยกลัวฝนตกด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่า กลัวไฟดับด้วยเพราะว่าที่นี่ไฟดับบ่อยถ้าฟ้าร้องเนี่ย สงสัยตอนนี้ช่วงนี้ น่าคนน่าจะทยอยกลับกรุงเทพกันหมดแล้วเนาะก็ไม่หมดหรอกบางคนก็จะทยอยกลับเนาะ ได้ข่าวมาว่า เมืองไทยจะล็อกดาวน์อีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ข่าวแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะเห็นข่าวในเอ่อ ใน เฟซบุ๊ก อ่ะ เขาโพสต์กันนะ ว่า เอ่อ เขาจะล็อกดาวน์ที่เมืองไทย ให้คนกลับบ้านเอ่อกลับไป อืมที่ทำงานหรือไม่ก็ กลับไปที่ ที่แหล่งที่ตัวเองมาหรืออะไรเงี้ยต้องรีบกลับไปถ้าไม่งั้นก็ ล็อกดาวน์ก็ไปกลับไปไม่ได้เนาะคนที่ทำงานกรุงเทพหรือแถวเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ พัทยา อืมชลบุรีพวก สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลย คิดว่าเขาน่าจะ น่าจะกลับไม่ได้ ถ้าเขาจะล็อกดาวน์ไม่แน่ว่าล็อกดาวน์พรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ได้ข่าวมาแว่วๆ พี่สาวที่เมืองไทยก็บอกด้วยว่าเขาจะล็อกดาวน์ ก็เลยคิดว่า เขาน่าจะล็อกดาวน์จริงๆนะ อืมแบบนะ คิดถึงมากตอนเด็กๆ ไปนั่งดูหนังจนหนังขายยา ตามวัดจน สว่าง ตอนเช้ากลับบ้าน ตอนตอนเช้ากลับบ้านรู้ไหมว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น โดน โดนพ่อถือไม้เรียวไว้ โดนพ่อถือไม้เรียวไว้ รอเลยค่ะ ก็คือว่า พ่อไม่ให้ไปตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วไม่ให้ไปดูหนัง กลางแปลง พวก เขามีอะไรนะมี หนังกลางแปลง มีเทคมี ลิเกมีหมอลำมีอะไรเงี้ย สมัยแต่ก่อนเนาะ แต่ สนุกพูดไปแล้ว คิดถึงตอนเด็ก มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันแซ่บหลาย แต่ว่าผัดหมี่เนี่ย <laughs> ผัดหมี่เส้นติดกันหมดเลยจน ผัดไว้นาน ก็ ทำนู่นทำนี่เนาะก็เลย มันก็เลยแข็ง ฝนจะตกแล้วที่นี่ พายุจะเข้าอีกแล้วค่ะ พายุเข้าได้ทุกอาทิตย์เลยที่นี่ โอเคค่ะคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ